ก้ับสบายดีพ <necessary> <In God terms> ่อแม่พี่น like <ain ways dishes> ้องพี่ป้านะทุกทุกฐานเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเอซีทางฝั่งไทยฝั่งเราเด้อทางเมืองนอกเมืองหน้าพี่น้องจ้าเมื่อวันนี้ก็ได้มาได้มาเบิ่งพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็มาเบิ่งมาชมที่เราบ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะก เคยเว้าว่าวกันแต่เมื่อนกินแบงเที่ยงเขาเนาะพี่น้องเนาะเว้ากับทีมงานบ่าวบอยอะไรพี่น้องเอาก็ได้ปรึกษากับบ่าวบอยอะไรพี่น้องเนาะได้ปรึกษากับพโภนาอะไรวะบอยอยากเงินชวนกันมาเบิงเนาะพี่น้องซาโบเป็นนำทางมาพี่น้องจีโบกับเจมี่ครอบครัวคอบคลุมเสือเรือทุกอย่างบ่มีพ่อเลี้ยงดุพิการพี่น้องเลยตาบอดไปสองคนทำไมเห็นนะหลวงพุดหูใจ สบายดีสามสาวสบายดีสบายดีพี่น้องเจโบพี่น้องมีสาวลาวพี่น้องโดยกะเฮาบอากันมาลายมือเลยเนาะปรึกษากันว่าข้าเจ้าเขอความเสือเรือว่าจันอันเป็นอันตำอิดอันเจโบเพันกับมหูจักดอกพี่น้องเพันมหูจักก็เลยแนะนํามาพี่น้องเขาเจโบนะขาเจ้ามาเบียงขาเจ้าก็เลยมาเห็นเนาะข้าเจ้าห้องคอไปห้องคอไป เฮากะได้ปรึกษากับหัวหน้าได้แล้วพี่น้องเอ้ยว่าหัวหน้าเพิ่นใหู้ไปเบิ่งก่อนว่าซั่นไปเบิ่งโลดว่าซั่นอีหยังยน่ะนี่เด้แม่นแม่นอันนี้แล้วตอนแล่นกอนเจ้าบ่ได้งไปเพิ่นบ่เ้ยไปอีหยังก่อน่ะตาดิน่ออ ียห้าก็มากากล้เติบพี่น้องเลยปักซองมากอะจักกิโลนอบอกไกลปานน้หยเนาะเลยปักซองที่ชู่ฮหมาตลาดกันเลยพี่น้องโซนเตียงอ่ะลนี่อะไก่ะพี่พี่มาพี่มาพี่ จุมกมทเฮ้ยบ่มีสารนำมาปูหนังกระเจาหนังนะจีเจปีแหลนลูกชายสองคนอันนี้ที่นังที่นี่น่งท่ปเองเสียงอืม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 ออืมอืมอือือืออออ

เป็นขอควมสวยเรือว่าซนออขอควม่วยเรืออยู่อยู่มาในจักปี้แหละวนน่้นน่ะอยู่มันอยู่มันจักปีแม่อยู่ในนี่น่ะนน่ะตะกี่นั่งอยู่บ้านอยู่บ้านเลยแม่น่ะก็มีเงื่อนมีเหื่อนหล่ะปะในแม่เป็นโรคว่าบ้านแล้วแม่ค้ายเหื่อนนะคล้ายเหื่อนคล้ายจุเลยก็แต่บุ๊มมี่มองอยู่เลยก็แต่ออกมาอยู่นะอือยู่ต่อมาลก็หลายปีเติมมาแล้วพวกระเสียป้าสองปีไปเลย ตามๆตาเลี้ยงลูกนี่แหละตาบ่เห็นห2คนนี่แหละอือตาบ่เห็นหูเนาะคือแบบเพิ่นพิการทางตาเนาะโดยแตู่จักเบิดูจักทางไปอยู่จักทางไปไปแต่น้อยอันนี้ล่ะบ่ได้คอยไปสอ เพิ่นกันเนือนา่งอ้วนท่วนแต่นอกอไปกับไปถือหอดเกิดปลุกบ่กระบาเดนพี่น้องพี่ป้านาเอ้ยเมตตาในเด้อพี่น้องเด้อเมตตาในเด้อขาควเมตตางสา เข้ากัมาเปิดเคสี่กับชิเคสที่เท่าไรเ้าบ่หูพี่น้องเนาะเจ้าหนาะข้นบ้านอันนี้เลยบ่บ้านนนหบาแกงโดนใหญ่อันนี้คือบ้านลักขาวเด้อพี่น้องเด้อ วหาลักข้าววหาลักข้าวบัตนุนกันทองเลยรหรอเร่นนกันทองบอกว่านุนกันทองแบานุนกันทองลักข้าวมีลักข้าวเดียวใ่ละบ้านเนาะแม่นโดยนี่นุนกันทองอันคอยมีร้านเคยอยู่ได้เพิ่นไปเอาเมียอยู่ในบ้านนะหา่นลุงเทพแล้วจัิงวะคันว่ะนั่นแหละอันซื้อแนบอันนี้แหนบออกมาตั้งแต่น้อยๆพูดหนอหัวจักติหำแนบแนบยินซื้ออยู่บ้านเฮานี่บ่อืมไปเอาเมียได้หลายปีแล้วอยู่บ้านพุ๊บอยู่บ้านครับปอืบ อันคือว่าอะไรบานบาดใหญ่เนาะบาจักกันใหญ่เก่งโดนนั่นแม่น่ะออกมาจะได้น่อยพูนออกมาตั้งแต่เจ็ดแปดปีออกมาติดโดนใหญ่แล้วมันดูขึนน้อยและเพิ่นอยากได้อีย่างแน่นี่นะกีตาร์โป้งมีเครื่องเสียงอยากได้กีตาร์โป้งกีตาร์โป้งมีเครื่องเสียงอ่ะมีไ่เมาใส่กีตาร์โป้งมาแล้วเพา่อนเสียงมีกีตาร์โป้งมีเครื่องเสียงเออไฟนี่ต่อมาแต่ไสนี่นะเพิ่นพ่อเพิ่นต่อหายตั้งแต่ พิ่นย่างอีกนู่นไผรอมาเด้อตะบอนเฮือนไผใหม่นี่เด้เออแลไฟก็มีน้ำก็มีเนาะโดยมีน้กอกน้ดบ่มีบ่ได้โดยดน้บ่มีแต่บ่อยู่อาศัยกับห้องน้บ่มีหม่องเดียวนี่แหละกับห้องน้เฮือนเพิ่นพี่น้องมาดพวกเห็นฮุ่งแล้วก็ได้านอนอาศัยอยู่ในนี้บ่แม่น เครื่องคล้องกันีนแะละพี่น้องกระเจกะยาอยู่แถวในละพราะว่านีมอนไหวนะพี่น้องเนาะรถไทยรถไทยัโมเมนต์งองน้ะกระเจกะยายำพ้นย่ำยังกระสีลำบากเลยนี่นะเนาะโอ้ยกระบากแล้วจังหวะขอควางวยเหลือทานเพื่อนใจนทุกพระองค์คนเป็นว่าเป็นเนาะอายใหญ่เิ่นเนาะเอา คอยว่าผู้นี้เป็นไอ้ผู้น้องอ๋อผู้นี้ตาโป่งนี่ไอ้เนาะไอ้ไอ้ผู้นี้ซื้อยังผู้น้องอันนี้นั่นน้องนลักเล่ลักเล่โดยอันนี้นั่นเท่าลาน้อยกันว่าซื้อเหรียญเพื่อนนั่นซื้อเสาวชุยเสาวชุยอือือยากได้แต่เนี้ยอยากได้ก็ไม่มีพอเนาะพี่น้องเนาะอยู่กับลูกกัน พีการเนี่ยแหละคือเห็นเนี่ยแหละคัะก็สิใช้คำว่าพีการเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่มอ,อ,อมเคอมแหละบ่จักเนี่ยชีวาเขาก,ก็ได้เฮาก,ก็บ่เคยแบบจิบไปถ่ายแบบนี้นะมีแต่ว่าไปกับหม่ก,กับขู่ก็เลยมาลองเบิงญญญ่งเหมนจะพี่น้องเลยอืมอันนี้นะห้องของเขาบ่อนคูนดินนะอันคูนดินน,น,ดน,นี้แมนกับ่ากุ้งอันคอยเองนี่แล้วเออ เอาคอเงินน้ำหลูกใส่บวมึงคอเงินน้ำหลุกใส่ยุงเทบเข้ากับโวยากงห่โตเขากับอบครัวเขาเมียเขาเออกระแมนและคัขมีขรอบกลัวไม่เมียอะไรเขากันเนาะบันเด้อันเมียเพื่อนเอาอยู่บ้านบึกทงอ่ะพอเขากับที่ยากแล้วเนาะเขากับเกงใจหลูกใจเมียเขาอ่ะนะเขากับหายเงินมาสองพันแล้วก็เลยเอาดินนี่โลทาลอยอืม ไก่นอนลำบากเนาะไก่ออกมาจากหมู่บ้านไก่เติบได้พี่น้องเอ๋ขี่ละดถงลงมาพู๊บจะห้ามากกันเลยขี่ละดถงเกี่ยวลงมาแต่ผมอันนี้พี่น้องเลื่อนไก่เทียงไก่บ่เลยนะแม่โดยอยู่เทียงประจำเบาะเบิดแหล่งเบิดพนแม่อยู่ในนี่แหล้วตอนไปใส่หาเสือกินขับตามป่าเลยได้น้อมันกันชักแน่สิว่าพี่น้องเอห้ามก็ไดล นี่ตาให้ผู้ใหญ่เบิ่งเบิ่งนํากันนั่แหละพี่น้องพิจารณาสอยกันเด้อพ่อแม่พี่ป้าอ่ายอืมเาอยู่ตั้งแต่เฮามาพี่น้องกีตาร์อย่าได้กีตาร์ร้องเพลงให้ฟังงดู่เพลงหยังเจ้าจะอันเพลงหยังเจ้าจังร้องเพลงหยังซกีตาร์อันนลาเอามาลานั่นตบแล้วก็เลาะมันเลาะเออมันหางแล้วเราได้อันใหม่ตใหม่อืม อันบอเฮยมันเทไรราคาเทไรกี่ตานะพี่4,000บาทโอ้ยบ่มีสมุิว่ากันจะเป็นมีขอเส่าของแรงสองได้อยู่บ้าไม่เหนืออุ่นเลยของหอมแกมละมุนกอนที่ออกจากบ้านไปหาสู่ต่องาน ามเมื่อแรง,แรงมาจะมาหอดบานนอหอดบานหอมสองเือเด้อตาวานเ้ากระองเล่งกระสองเจ้าหางไหวอยู่บ่้ยนมจ้าสองเลทออี่บ่ได้อยูนน่บ่ของหอมแจ้มสองเลง่งสองที่บ่ได้ยอยู่บ่เศรไปน้องหัก เพราะใดชิงร้ายนองแต่งานบพราะสังยานเรื่องอื่นหน้าสาวบราะสังลานเรื่องอื่นหน้าสาวขอสาองแดงสองนัินแม่ของของแกมเงินเจ้าผู้สาวแกมเปิ็นเวรแนงเงินเจ้าผู้สาวแกมเปิ็นเวรมักเกินแต่กว่ากษัตริย์นอนกษัตริยเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดแกมพี่เขาคือนวันกิ่งนี่น้องกายใจหอคือเป็นขว้าต่อใจกายใจหอคือเป็นขว้าต่อกายข้ามบุญหลายแต่เป็นผู้น้องผู้น้องที่หอมแกมสุกข์ขน กินแต่เช้าอ้สิลุกมาหอมง่ายแต่ยากน่านาดไอ้สิหอมน้ำเต้าหอมแมนบ่เดาเดล่าหอมแมนบ่เดาเดล่ามึกออกมุ้งน้ำมาแก้มเจ้ากันดีแก่น้องเพื่อิเกแก่เปียรีแก่น้องเือนเก่งแก่เปรีแก้มแมนนี่แก่งัานเงินมันคำแก้มแมนนี่แก่งัานมันมันคำจะมีไยามกะค้าเงินเก่งจะมีไอยามก็ค้าเงินเก่งยามแก้มตะเบนที่หอมเอาหอมเอาหนักไอ้สิสู่บ่เศร้าหนักไอ้สิสู่บ่เศร้า ยิ่แจ้มเจ้าไอ้ิษย์สู้บ่ถอยจะคอยใจมาหอมแก้มไอ้คอยใจมาหอมแก้มใส่แต่เนมแล้วมันละยายแก้มผัวไปผัวหนอกใจแก้มผัวไปผัวหนอกใจไม่ใช่เมืองไส้ละผัวไปหาเงินคนกึ่งเอินแก้มมันเงินคือว่าถ้านกึ่งเอิญแก้มมันเงินคือว่านี่คือไหน้องล่ะบ่อหน่อต่งงานการหอมแก้มไรกับบ่อสำคัญการหอมแก้มไรกับบ่อเราสำคัญหอมมาไปก็ไม่เยอะมากก็เท่าเท่ากันได้บ่เป็นยังไาบ่เป็นยังไง้อดเงินใส่ อ้ยตะมือนะตะมือนะอุ้ยน้องเอ้อมันเงยหนาคือด้วยสองคน่หนาอแโงตีนอชดบโดยโดยอพี่น้องเอ้พกเราหเราพังเราจนอึ้งผู้อายนั่นองเพลงอันนี้ผู้น้องผวนอ้วนแต่วเียงบออยู่สลนะโดยโดยโดย มีนน้ชนีเช at ่ีนอนีตาโปโดยโดยโดยพ่อแม่พี่ป้าอากับพิจารณาเพื่อนในเด้อพี่น้องว่าไมนุย์ตาดำดเหมือนกับชักสียห้ว่าในได้น้องเด้อกับบแดเฮียนนั่งซื้อเลยได้เนาะใหญ่มากแบบนี้เลยห้องได้น่ะ ເພິนນເຊີນຫາເຫັນເດົຫັຫາທາດຊາເຈໄປໂຈໂຫັ້ນນັ ่ต้องมาหซักคือก่อน่อบากระได้แลยเนาะว่าค้องค้องมาตลอดตั้องบ่ายอมีคนมานอยเรือแล้ก็เแบบดีใจพี่น้องขั้นอยากเบิ่งเขาไปเบิ่งคลิปเก่าเจเมเ์บ่สาวเมยีสาวเลาวพี่น้องอยู่ในคลิปเก่าของคนเนน่ะมันซื้อมาหายบ่มย์ เดี๋ยวฮาเมื่อผิดจารณาเจ้ก่อนว่ามองดูจะว่ากับเอฟซีมงดูว่ากับป้าลุงมองดูว่าโค้ค้อค้ตาค้งกีตาร์่ด้กีตาร์อยด้เด้ออยากได้แห่งแล้วอืมไม่ได้กีตาร์ไม่ได้แต่กีตาร์นั้นกีตาร์ต้อม่ได้กะบอกเกเอาเกิดไปไปบุญเหยบุญเด้ออันดับหน่ผู้ช่วยเหลือก เาในส่งเสือผ้านุ่งเเยสือเก่าจุโตกับบไร้มีเลยหกนก็ได้บมีปะพมระแพร่ชือเสือที่เจ้าเห็นนี่ะว่าเพื่นเสือเก่าเาหนักมีหักเนาะเ้าากันใส่เฮ้ยไม่่ แม่เป็นเกอเป็นเสือผาด้ยอึ้งเบาเลยไปเด่นกระดไม่กินตาปูงนี่ยังได้กีตาปููนอกนี่ยังได้รถทีฟบกเลนี่ยังไห้เทีอ่แม่ส่วนอื่นก็แล้วแต่คููใหญ่ใจดีสิการุณาเมตตาสงสารนเนาะสายพิจารณาบมุนน้ำกันขึ้นบังเงอนสร้างผพินพี่น้วกเฮ้ยเอาเงินให้เราใส่กันจักหน่อยเฮ้ย เฮาก็บริท yes, ือเงินมาหลบดได้คอยผกเงินได้เ้าน่ะอีลีเด้เฮ้ยเห็นว่าพากระเป๋านํะบดได้พาเงินไหลเดินหน้าเด้อโอ้ยขอบมุกขบใจเจ้าลำเจ้ารวดเจ้าหงเจ้าีเด้อโดยเจ้าท่านทิพย์้ได้ลอทานลอใจให้ท่านท่านท่านกาย้มือหารางวัลไหนเฮ้ย แนมือไปมือมาใหแก้วมันโศกโศกหายย่ามาผ้าอนผามอย่ามาเบียดเด้อนา่งเด้อไม่ซาถูกเชิญต้อนเหายนะแม่บ้าหละงคุยสิายต้อนเชเลวเอานะแม่ลูกรังวัลนะเศร้าเศร้าพอหายก็ยาเออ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  โอ้ยหนอเอาเอ็งมากได้ปั้นหอยน้ำเด้อปั้นห้น้องน้ำเด้อมาทำใจห้น้องอืมอ้าวตกลาอ้าวตอาเด้อแล้ว่เชเกืบเด้อน่เนี้ยน่เด้อเด้อยโดดช่วกีตาพวกเด็นกะได้เลยยัด้วยันยังน้อยสาธุและปาขึ้นบงทเงินใอนวเเวดีๆเดเด โดยโดยโดยกับบอดดิใกล้จากกันปักซองพี่น้องเอ้บอดดิใกล้ปนันะเราหักไกลได้บีบีมามาเขามาแบะนี่เลยปักซองมาบอกไกลพี่น้องเอ้ฮาวเราอยู่ไกลได้บัานไกลเฮื่อนเคียงพี่น้องเอ้เห็นได้เขาล้มเสียเรือนี่แหละถูกเงาปกมองคนเฮ้าเกิดมากันกับบ่อสมออันนั้นเอ้เนาะมันกับแบว่าผู้มีกับมีเกินผู้ถูกกับถูกเกินนะนะไพ่ิอยากถูกมันบน้าคนเฮ้านะไพ่กระดิ่นล้นเบิร์ทุกคนมันหักเห็นได้แหละ แล้วก็สุดๆพูไดก็ได้ใบยังอันนะบักละในมือเจ้านะใบยังกันนะพ่นหูเงินอยู่ปะเจ้านะหูบบ่เหลกเจ้าหั้หบ้าโอ้กใบซาใบชาฟันกี่ไปแล้วเอาตันใหม่แหละกีตาโง

เราก็มาเปิดเคสนี่เป็นเป็นาจักเคสที่ตัวใดพี่น้องเลยพากันกินข่าก๋วย่างอันนี้นะก่ะอากกสปีปิดขิบเล่าเพียงสนิทได้พี่น้นนองได้จังหวากันใหม่นะพี่น้อง ขอบคุณท kind of yeah. hmm. ุกๆกำลังใจอะไรทุกๆคำเมนคำตีส้มพี่ปานาอาก็ได้พิจารณามาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนนแลเนานป็นอันหสางแมนบมีอันโหรักโหรอันซบมีพอเนาะมีตเต่มแม่หม้าอหนาสี่ิบผู้หนึ่งเนาะกั อ๋อยกระซ้าถุสัทถวให้มีเด้อให้มีปุ๊บเดี๋ยวพ่อเราจังหายจังหองเพราะว่าเราลอกลอกค่อยเพิ่มสวยเรือดไม่ตั้งแต่ลูกยังหน่อยเท่าเดียวนี่เออแล้วก็เลยเลือดใจแล้วก็เลยหายใจญ่แล้วเวียนหัว เอาไว้ส <c> นีพ <c oughs> ี่น้องพอกันคลิปหนาพี่น้องเลยไปทางไปทางเพื่นกาเพิ่นบุ๋มเดชเพื่อนไทยมาเข้าไปนะมัน